Happy birthday happy birthday happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday, you. Happy, birthday, happy, happy, birthday. happy birthday happy birthday to you um, you, you. ก็ขอให้3ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับกับกัดด้อมของเราแล้วก็เป็นปีทีเออ่เราได้ใช้เวลาด้วยกันแล้วก็อยากให้มีเวลาดีๆแบบนี้ไปหลายๆปีนะครับผมก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากเจอทุกคนในวันวันครบรอบเอ้ยไม่ใกขอรรองวันเกิดของของด้อมเรานะครับผมก็ดีใจที่ได้รู้จักทุกคนมากเลยครับผมก็สู้ๆนะครับ,รบเป็นกำลังใจให้กับทุกอย่างครับ ยอย่าลืมกินเค้กนึงนะครับขาบอกว่าเค้กอร่อยมาก